นักสะสมท่านใดที่ มีเหรียญ5 บาท 5 บาทครุฑผ่าท่านผู้ชมฮะปีพ.ศ. 2525 ลองสังเกตดูให้ดีๆนะฮะนะลองสังเกตดูให้ดีๆหากเป็น โค้ดหายากเนี่ย ช่องป.ปลารับซื้อสูงสุดถึงเหรียญละ500 บาท กันเลยทีเดียวลองสังเกตดูฮะท่านผู้ชมฮะ พบกันเป็นประจำเนาะกับช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ คลิปวิดีโอนี้ป.ปลาจะมา สวัสดีครับแล้วก็ประกาศรับซื้อเหรียญ หลังจากที่ป.ปลาได้ประกาศรับซื้อ เหรียญ5 บาทครุฑตรงโค้ดหายากเป็นครั้งแรกรู้สึกว่า จะนานพอสมควรท่านผู้ชมฮะนะหลังจากนั้นก็มีนักสะสมนี้รู้ทางด้านราคาโค้ดที่ป.ปลาให้ไปก็ ทยอยส่งมาก็ได้หลายเหรียญท่านผู้ชมฮะนะได้หลายเหรียญสำหรับโค้ดหายาก ลองสังเกตดูท่านผู้ชมใครมีเหรียญ5 บาท เนี่ยครุฑตรงแบบเนี้ยเชื่อว่านักสะสมรู้จักกันเป็นอย่างดีนะ ลองสังเกตดูนะ ลองสังเกตดูที่ตัวนกวายุภักษ์ตรงนี้ท่านผู้ชมฮะนะเขาจะมี เลขไทย2ตัวฮะด้านหน้านี่ก็คือจะเป็นเลข2ทั้งหมดนะทุกเหรียญจะเป็นเลข2ทั้งหมดเลยเลขไทยท่านผู้ชมฮะนะเลขไทยอยู่ที่ตัวนกวายุภักษ์เนี่ยส่วนด้านหลังก็จะเป็น โค้ด25เลข5ท่านผู้ชมฮะด้านหน้านี่เป็นเลข2ทั้งหมดเนาะด้านหลังจะเป็นอาจจะเป็นเลข5เลข6เลข7เลข8เลข9นั่นแหละท่านผู้ชมลองไปสังเกตดูนะฮะทุกเหรียญในใครมีนะลองไปสังเกตดู ลองใช้กล้องแบบนี้ส่องดูท่านผู้ชมฮะนะหากส่องไปแล้วเนี่ยเอาราคากันต่ำๆเนาะหากว่าเป็นโค้ด28ท่านผู้ชมฮะยกตัวอย่างนะเป็นโค้ด28อยู่ที่ตัวนกวายุภักษ์อย่างเงี้ยไฟจะมืดนิดนึงท่านผู้ชมฮะนะเป็นโค้ด28อยู่ที่ตัวนกวายุภักษ์อย่างนี้เห็นไหมท่านผู้ชมฮะอันนี้จะเป็นโค้ด29ใช่ไหมเนี่ยน่าจะเห็นอยู่เนาะปาปลาเกรงว่าตัวนี้ส่องไปแล้วจะมืดท่านผู้ชมเห็นไหมมืดจริงๆนะเพราะว่าแสงไฟป.ปลาไปแล้วพอจะมองเห็นไหมท่านผู้ชมฮะ อันนี้เป็นโค้ด29นะเป็นโค้ดหาง่ายนะฮะโค้ด29กับโค้ด28นี่อยู่ตรงเนี้ยเป็นโค้ด29กับ28ทั้งหมดเลยกองนี้ท่านผู้ชมฮะ นะก็ซื้อขายกันก็ไม่เท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะเนี่ยเป็นโค้ด28 29เนาะปาปลาก็ซื้อราคาใกล้เคียงกันเราพูดถึงโค้ดหาง่ายก่อนฮะโค้ด28 29 2เหรียญเนี้ย สมมุติว่าเป็นโค้ด28 29นะท่านผู้ชมเนาะเพราะก็เป็น28ทั้ง2เหรียญเลยนะโค้ด28 29ท่านผู้ชมฮะถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานอย่างเงี้ยตอนนี้ราคาไม่ค่อยแพงท่านผู้ชมฮะราคาไม่ค่อยแพงนะซื้อขายกันก็ไม่เกิน30 35 40 บาทเนาะราคาก็ขึ้นอยู่กับความนิยมด้วยหากว่านักสะสมเขานิยมน้อยราคาซื้อเข้าก็จะน้อยเพราะว่า ผลิตค่อนข้างแต่เยอะท่านผู้ชมฮะนะ28ก็ประมาณ17กว่าล้านเหรียญ โอเคเนาะถ้า29ก็ประมาณสัก7ล้านเหรียญเงี้ยก็ ถ้าหากนักสะสมเขา ได้ไปเยอะๆสะสมแล้วเนี่ยเขาก็จะหยุดท่านผู้ชมฮะหยุดแล้วก็เหรียญนี้ก็จะทรงตัวนั่นหมายความว่าเหรียญก็จะลงราคาเนาะราคาซื้อเข้าขายออกก็จะไม่แพงโอเคนะท่านผู้ชมฮะหากเป็นโค้ด28 29ผ่านการใช้งาน30 35 40ขึ้นอยู่กับขอบเหรียญสภาพผิวของเหรียญเนาะ ถ้าหากเป็นสภาพแบบนี้ท่านผู้ชมฮะน้ำทองจับแบบนี้น้ำลุงจับแบบนี้ท่านผู้ชมนะน้ำลุงน้ำอะไรแบบจับแบบนี้สภาพใหม่ง่ายๆนี่ก็สภาพใหม่ท่านผู้ชมฮะนะเหรียญนึงก็จะประมาณ50 60 70อะไรประมาณเนี้ยนะ ถึง80บาทโอเคไหมครับ80บาทเนาะ โอเคสำหรับโค้ด28 29นะฮะ ถ้าสภาพผิวแบบนี้ก็จะได้60 70 80นะแต่ถ้าเป็นสภาพน้ำทองจับอยู่อย่างนี้ท่านผู้ชมฮะ นะอันนี้ของเดิมๆเลยน้ำทองจับกันบ้างในบ้างนี่ก็จะอยู่กันที่เหรียญละ80 ถึง 100 บาท อันนี้เป็นโค้ด28 29หาง่ายนะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นแบบเหรียญสภาพใหม่เลยนะสภาพใหม่เราจะดูว่าเนี่ยท่านผู้ชมฮะนะปามีอยู่หลายเหรียญปาแบ่งปันไปค่อนข้างจะเยอะเลย โอเคเนาะปาวางไว้ตรงนี้ก่อน โอเคนะ28 29คราวนี้เรามาดูโค้ดหายากที่ราคาสูงสุดถึงตอนนี้ปารับซื้อถึง600บาทเลยท่านผู้ชมหากเป็นสภาพใหม่ นะ โค้ดที่หายากท่านผู้ชมฮะเราเริ่มเขาก็จะเรียงไว้พอดิบพอดีเลยท่านผู้ชมฮะโค้ด25 26 27ก่อนจะมาถึง28 29ผลิตออกมามากโอเคไหมฮะโค้ด25โค้ด25เนี่ยก็จะผลิตออกมาอยู่ราวๆสัก 500,000 เหรียญ ปัจจุบันวันนี้ไม่มั่นใจว่าอยู่กับนักสะสมท่านใดบ้างก็ ผ่านไป40เท่าไหร่ท่านผู้ชม40กว่าปีแล้วเนาะปีนี้ปี66ใช่ไหมฮะ หน้าเหรียญก็เริ่มผลิตก็เป็นปี25ใช่ไหม2525ตีเอาถ้าลอง26ก็จะผ่านไป40ปีนี่ก็41ปีพอดีท่านผู้ชมฮะนะ41ปีไม่รู้ว่าจะสูญหายหรือว่าอยู่กับนักสะสม ท่านใดบ้างจะเหลืออยู่เยอะไหมป่าก็ไม่มั่นใจอ่ะท่านผู้ชมฮะดูกันเลยเนาะนี่ของแท้โค้ด25ท่านผู้ชมฮะ อ่ะมองดูน่าจะเห็นใช่ไหมอ่ะโค้ด25ท่านผู้ชมมาพูดตรงนี้เลยเนาะหากเป็นเหรียญผ่านการใช้แบบนี้ท่านผู้ชมนะผ่านการใช้แบบนี้อันนี้เป็นของแท้นะฮะ ผ่านการใช้งานแบบเนี้ยป่าก็จะซื้ออยู่ที่ราวๆเหรียญละ100 150 บาทอันนี้โค้ด25นะฮะเนาะถ้าหากผ่านการใช้งาน100ถึง150 บาทตามขอบตามสภาพผิวโอเคไหมฮะแต่ถ้าหากว่าโค้ด25ไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้เหรียญนี้ก็โค้ด25ท่านผู้ชมลองสังเกตดูให้ดีนะฮะเนี่ยเหรียญนี้เหรียญโอเคไหมอ่ะเนี่ย น้ำลุงน้ำทองจับอยู่แบบนี้ท่านผู้ชมฮะนะ จากราคา100 100 150 ก็จะกลายเป็น300ทันทีสำหรับโค้ด25ท่านผู้ชมฮะปอปายืมในนี้ไว้เป็นตัวอย่างเนาะถ้าผ่านการใช้งานก็100 150ประมาณนั้นโค้ด25นะฮะผลิต 500,000 เหรียญคราวนี้เรามาดูโค้ด26ท่านผู้ชมฮะปอปาจับเหรียญจริงมาเลยนะฮะเหรียญนี้ค่อนข้างจะแย่แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ที่ซื้อจริงๆก็เป็นแบบนี้ดีกว่าไม่อยากจะสมมุติมากเอาเหรียญของแท้มาเลยท่านผู้ชมฮะตรงนี้เป็นโค้ด26นะฮะแต่เขาเก่ามากนะอันนี้เป็นโค้ด26เขาเก่ามากเอาง่ายๆเลยโค้ด26ท่านผู้ชมฮะถ้าหากเป็นเหรียญผ่านการใช้ขอสักขนาดนี้เนาะอ่ะก็ จะอยู่ที่กันราวเหรียญละ200 250แต่ถ้าหากโค้ด26ไม่ผ่านการใช้แบบนี้ เหรียญละ500บาทท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะ เหรียญละ500บาทผลิต 100,000 เหรียญผลิตน้อยที่สุดเลยท่านผู้ชมฮะ ปอปาให้เหรียญละ500บาทนะโอเคไหมอ่ะปอปาวางไว้ทีนี้เรามาดูโค้ดสุดท้ายสำหรับโค้ดหายากท่านผู้ชมก็จะเป็นโค้ด27นะเหรียญนี้ก็ของแท้ท่านผู้ชมฮะวันนี้เรานำของแท้มาให้ดูกันเลยท่านผู้ชมเห็นไหมนี่คือโค้ด27โค้ด27ท่านผู้ชมฮะผลิตออกมา 700,000 เหรียญ 700,000 เหรียญแต่ ตามข้อมูลท่านผู้ชมฮะนะบอกว่าโค้ด27เนี่ยหาพบเจอได้ยากแล้วก็ยากมากจริงเท็จแค่ไหนก็ น่าจะจริงท่านผู้ชมฮะนะเพราะว่าตั้งแต่ปาทำรายการมาเนี่ยโค้ดที่ส่งขายก็จะเป็นโค้ด25ผลิต 500,000 เหรียญแน่นอนเขาอาจจะมากอยู่แต่โค้ด26ก็ได้มา2เหรียญท่านผู้ชมฮะโค้ด27เนี่ยปาก็ได้มา2เหรียญ ถือว่าผลิตออกมา 700,000 เหรียญแต่ก็ยังหายากอยู่ท่านผู้ชมมาปกติจะหาง่ายกว่าโค้ด25ใช่ไหมอ่ะเอาง่ายๆเลยโค้ด27ผลิต 700,000 เหรียญฮะ ปารับซื้อ ให้ราคา500เท่ากับโค้ด26ซึ่งผลิต 100,000 เหรียญเลย สำหรับโค้ด27อ่ะโค้ด27อ่ะท่านผู้ชมฮะดูนะฮะโค้ด27อ่ะถ้าหากเป็นผ่านการใช้งาน250 บาท สภาพส่งต่อได้นะสภาพแบบนี้นะผ่านการใช้งานนะโอเคนะฮะ โค้ด27ผ่านการใช้งานประปาให้เหรียญละ250 บาท ถ้าไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ รับไปเลยฮะ500นะโอเคเนาะท่านผู้ชมฮะ ใครที่มีเหรียญ5 บาทครุฑตรง ปีพ.ศ. 2525 โค้ด25 26 27 โค้ดทุกโค้ดให้สังเกต ดูที่ตัวนกกว่ายุพักท่านผู้ชมฮะนะจะมีโค้ด25 26 27 28 29 อยู่ตรงนี้เลยเลข2อยู่ด้านหน้าทั้งหมดทุกเหรียญด้านหลังจะเปลี่ยนแปลงเป็นเลข5เลข6เลข7เลข8เลข9เลขไทยท่านผู้ชมฮะลองไปสังเกตดูนะก็คงต้องใช้กล้องเนาะมองด้วยตาเปล่าก็ไม่ work ท่านผู้ชมนะมองไงก็ไม่เห็นไม่ชัดเจนกล้องใหญ่นี่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะต้องเป็นกล้องเล็กแนบกับสายตานะท่านผู้ชมนะฮะ โอเคนะ อ่ะใครที่มีฮะท่านผู้ชมฮะโค้ด20 25 26 25 26แล้วก็27อันนี้ของแท้นะฮะเป็นสภาพผ่านการใช้งานอ่ะนะป.ปลารับซื้อ ผ่านการใช้งาน100 150 200 250 200 250ดูที่สภาพผิวว่าผ่านการใช้งานเนาะอ่ะโอเคไหมคราวนี้เรามาดูของแท้กันอีกท่านผู้ชมฮะอันนี้ก็เป็นโค้ด ของแท้นี่ก็อันนี้ไม่ผ่านการใช้งานน้ำทองจับกันอยู่เลยท่านผู้ชมฮะจะมีน้ำทองจับกันอยู่บ้างเห็นไหมฮะอ่ะไม่ใช่กล้องนะท่านผู้ชมฮะไม่ใช่แสงไฟนะ คือง่ายๆเป็นสภาพใหม่อยู่ท่านผู้ชมฮะนี่โค้ด25ถ้าใหม่แบบนี้น้ำทองจับอย่างนี้300ท่านผู้ชมฮะนะหากเป็นโค้ด26น้ำทองจับกันอยู่นะเหรียญนี้ก็ไม่ถึงกับว่าน้ำทองแท้ท่านผู้ชมฮะนะแต่ก็ลองส่งรูปมาตรวจสอบก่อนโค้ด26ท่านผู้ชมฮะ น้ำทองจับกันสวยๆแบบนี้ป.ปลาจ่ายเหรียญละ500บาทเลยนะแล้วโค้ด27จะยอดจำนวนการผลิตเยอะก็ตามหากใครเจอสภาพไม่ผ่านการใช้แบบนี้ป.ปลาก็จ่าย500เท่าโค้ด26เลยสรุปแล้วท่านผู้ชมฮะ3โค้ดนี่ราคาแพงที่สุดก็คือโค้ด25 26 27อันนี้ป.ปลามี2ชุดเลยนะเนี่ยอยู่ตรงไหนชุดหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมฮะชุดเนี่ยเป็นโค้ด ชุดเนี่ยท่านผู้ชมนะขอเรียนออกนิดนึงโค้ดเนี่ยผ่านการใช้งานเนี่ยท่านผู้ชมฮะเป็นโค้ด20เอาเรียงอย่างนี้เลยเนาะโค้ด25เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ฮึบ เนี่ยท่านผู้ชมฮะโค้ด20เรียงอย่างนี้เลยนะเนี่ย โค้ด25 26 27 28 29นี่เป็นผ่านการใช้ท่านผู้ชมฮะนะ แล้วอันนี้ก็เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ท่านผู้ชมฮะเนี่ย นะไม่ผ่านการใช้งานเห็นหมดไหมเนี่ยหมดเนาะ ก็เรียงให้ดูอย่างนี้ก่อนละกันเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ไม่ผ่านการใช้โค้ด25 26 27 28 29ตรงนี้ไม่ผ่านการใช้มีนักสะสมนั้นขอกันมาหลายเจ้าสั่งกันมาหลายเจ้าป.ปลาก็เลยตัดสินใจเอามาทำคลิปวิดีโอใหม่ก็เพิ่มราคารับซื้อตรงโค้ด27ไปใครที่มีนะฮะนะ ก็27นี่ป.ปลาประกาศรับซื้อครั้งแรกเนี่ยไม่ผ่านการวิ่งแบบเนี้ยเหรียญละ400เพราะยอดจำนวนการผลิตเขาเยอะกว่าโค้ด25แต่ไม่เป็นไรใครที่มีโค้ด27รีบส่งนะท่านผู้ชมฮะนะป.ปลาให้เหรียญละ500บาทโค้ด27 500บาทโค้ด26 500บาทโค้ด25 300บาท โอเคนะ โค้ด28 29ผ่านไม่ผ่านการใช้ก็อยู่ที่กันราวเหรียญละ70 80 90อาจถึง100ถ้าเป็นโค้ด29นะขอสภาพแบบนี้ท่านผู้ชมฮะนะ ไม่ผ่านการผ่านการใช้งานป.ปลาว่า ก็ราคาจะอยู่กันที่30 35 40นะถ้าเกิดช่วงเหรียญเข้ามาช่องป.ปลาเยอะๆตกค้างเยอะๆเนี่ยแน่นอนฮะป.ปลาก็อาจจะลันลงไปถึง30บาทก็มีนะแต่ช่วงไหนปล่อยได้แบ่งปันออกไปได้คล่องเนี่ยก็จะเป็น35บาท40บาทขึ้นอยู่กับสภาพผิวเหรียญด้วยสรุปคลิปนี้ท่านผู้ชมว่าใครมีเหรียญ5บาทครุฑตรง หรือว่า 5 บาทครุฑผ่าท่านผู้ชมปีพ.ศ. 2525 โค้ด25 26 27ท่านผู้ชมฮะราคาสูงถึง500 บาทท่านผู้ชมฮะอันนี้พูดภาพรวมนะเดี๋ยวจะบอกโค้ด25ถึงอ้าวก็สูงสุดนะโค้ด26สูงสุดอ่ะ500 บาทโอเคเนาะใครที่มีนะ ไม่ว่าจะผ่านการใช้งานมาแล้วหรือไม่ผ่านฮะท่านผู้ชมฮะป.ปลารับซื้อทั้งหมดเลยก็ลองติดต่อมานะพอดีนักสะสมเขา มาจองในช่องของป.ปลาไงนะก็ป.ปลาก็พยายามจะหาให้นักสะสมใครที่มีนะฮะก็สามารถติดต่อส่งมาได้โอเคเนาะ คลิปนี้ก็เดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยพบเจอกันใหม่อย่าลืมท่านผู้ชมนะอย่าลืมนะใครมีเหรียญ5 บาท ครุฑแบบเนี้ยท่านผู้ชมฮะอย่าลืมนะฮะครุฑตรงแบบเนี้ยนะปีพ.ศ. 2525 อย่าลืมท่านผู้ชมฮะใช้กล้องส่องดูที่ตัวนกวายุพักนะฮะนะ ส่องที่ตัวนกวายุพักก่อน ใต้คำว่าบาทนะ ดี ไม่ดีโชคดีจะเป็นของท่านพบเจอโค้ด26 27 25ท่านผู้ชมนะโอ้โหหลายตังเลยดีกว่าเรามาขายเหรียญละ30 บาทเนาะโอเคนะคลิปหน้าเดี๋ยวพบเจอกันใหม่คลิปนี้ท้ายที่สุดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของป.ปลานะฮะคลิปนี้ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ